ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า
ป๊าด หมู่เจ้า เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งยอดผักหวาน งามคักงามเนี่ย
เห็นไม่ได้ เห็นไม่ได้ เห็นตรงไหนจอดตรงนั้น
เอาดูอย่างนี้ ดู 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 นี่นะคะ ทุกคนเวลาเก็บผักหวานป่านะคะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ ดูอย่างนี้นะคะ สุดยอด เนี่ย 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 ทุกคน
โชว์ยอดหน่อย โชว์ยอดหน่อย
ดูยอดนะ เออ เก็บง่ายมากเลยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ เอาไว้อย่างนี้เลยค่ะ
เห็นลำต้นไหม มุ้ย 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 ดู ดู เนี่ย
เด้อหมู่เจ้า เก็บ สวัสดีค่ะพี่น้อง มา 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 มาเบิ่งนี่ ต้นอีหยัง ซุมเจ้าคิดว่าต้นอีหยัง เบิ่งเห็นยอดบ่ ยอดมันก็อยากบานแล้ว <coughs> โอ้ย เสียงก็เพราะเสียงนะคะ เห็นบ่ ลำจังซี่นะคะ นี่เขาเอิ้นต้นผักหวานป่าทางนี้นะคะหมู่เจ้า แต่ว่าใบมันพือเบิดแล้ว ข่อยมาบ่ทัน ข่อยบ่รู้จักว่ามันต้นอีหยังนะคะ ที่แรกๆบ่รู้จักเนาะ บาดมาเห็นนะ บ้งขึ้นเต็มหนึ่งแม่นคักๆเลยนะคะ เห็นบ่ค่ะ ดอกเขาสิจอเขานะคะ เป็นดอกตุ่มๆน้อยๆเนาะ ถ้าผู้ใดเห็นกะนี่แหละจังค่ะ เบิ่ง เบิ่งเอา เบิ่งเอา โอ้ย กล้องก็บ่โฟกัสให้ซะเลยนะคะ โพดพอ นี่แหละค่ะหมู่เจ้า โอ้ย แต่เสียดายยังว่าใบพือเบิดล่ะ เบิ่งพุ่นนะ มันต้นน้อยๆนะ ถ้าเก็บตอนมันขึ้นใหม่ๆนี่คักขนาดเด้นี่หมู่เจ้า โอ้ ข่อยเสียดาย ข่อยเสียดายเบิ่ง นี่คือกันเลยนะคะ กับดอกผักหวานนี่ คือคักแฮง เอากล้องข่อยบ่โฟกัสอีหลี อ่ะ มาแล้ว นี่แหละค่ะ เป็นจังซี่นะคะ นี่เพิ่นสิเด็ดเอาจังซี่ไป ถ้าถามว่ากินได้บ่ เดี๋ยวนี้ก็ยังกินได้อยู่นะคะ นี่คือยอดผักหวานล่ะค่ะ นี่ค่ะ แต่เพียงแค่ว่าปีนี้มันขาดน้ำนิดจักหน่อยเนาะ ถ้าได้น้ำนี่คือจังสิงามเนาะ ป้าแป๋วว่าบ่ ดูนี่ นี่บ้งกำลังสิจอนะคะหมู่เจ้า ถ้าใบงอเข้านี่แม่นบ้งกำลังสิจอแล้ว เห็นบ่ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่คือบ้งสิจอ ถ้าเป็นเห็นจังซี่นะคะ หมายถึงว่านี่คือต้นผักหวานป่านะคะหมู่เจ้า เบิ่งลำให้เบิ่งได้ง่ายๆเลยค่ะ ลำเขาสิกานๆขาวๆนะคะ สิเห็นได้ชัดเนาะค่ะ นี่ละคือลำต้นเขาสิเป็นจังซี่ ให้เบิ่งคักๆเนาะ สุข่อยมากกะ เทิงผู้คนก็หลายนะคะ
ไปเก็บผักหวาน
ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้ะ เบิ่งนี่เมื่อเจ้านี่อีกต้นหนึ่งนะคะมันอยู่ต้นต่ำ นี่ต้นต่ำสังเกตได้ง่ายค่ะ
เหมือนนะต้นลำต้นก็เหมือนนะ
ลำต้นเขาสิคือกันเลยค่ะกับผักหวานบ้านเฮา
เนาะคือเหมือนผักหวานบ้านเรา
นี่ให้สังเกตลำต้นนะคะ เห็นบ่ค่ะลำต้นสิเป็นจังซี่นะคะให้สังเกตเบิ่งเอาเนาะ แล้วผู้ใดถ้าบ่ทันได้รู้จักเนาะให้เบิ่ง เบิ่งแล้วสักพักหนึ่งนะคะภายใน เขาถ้าเขางอกได้ประมาณสัก2 อาทิตย์ถึง3 อาทิตย์นะคะใบเขาสิพืชทันทีแล้วก็หลังจากใบพืชนะคะหนอนสิมาทันทีเลยนะคะเห็นบ่ค่ะ นี่แหละค่ะ เสียดายเสียดายมากบ่ทันนะคะแต่ว่าก็สิเก็บเอาอยู่เนาะพอไปแกงไปออมอยู่เนาะค่ะ ยั่งหลาย ไหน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  อันนี้มัดผ้าท่องปลาเด้อค่ะหมู่เจ้า มาเที่ยวปลาอีหลีไป
นี่ดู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 ยอด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมู่เจ้านี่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 กำลังอ่อนๆนี่
ดูยอดอ๋อดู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 เห็นเห็นนะ
แม่นได้จัดการเลยบาทเก็บเลยบาทนี่
เนาะเนี่ยเนาะ เก็บดิ
ได้การ
มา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 ถ่ายให้
ได้การแล้วหมู่เจ้า มืออย่าสั่นมืออย่าสั่นป้าแป๊บมืออย่าสั่น
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
มือห้ามสั่น
เอาถุงมาไหมถุงมาไหม
โอ้ยถุงเอามาถุงเอามา
อ่ะ
เดี๋ยววางก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เบิ้งหมู่เจ้านี่เบิ้งเอาคักๆนี่ พาเขาก็ไม่ได้เปิดด้วย พาไม่ได้เปิดนั่นเจ้าผู้คน
เก็บผักหวาน
มันคนยางพานเนาะโอ้ยงาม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 
เยอะเยอะไม่มีใครกิน
คนทางนี้เขาเจ้าบ่กินกันเนาะค่ะเขาเจ้ามาเบิ่งแค่ว่ามันกินใบอีหยังอะย่างไปย่างมาพากันเก็บอีหยังก็บ่รู้จักอีกคือว่าบ่
อ่าฮะ
อย่างเดียวนะคะเขาสิว่าสัตว์ประหลาดดีนะคะ งามงามงาม ต้นนี้บ่ทันได้อัน
เต็มเต็ม นี่ข้างบนก็มีนี่เนี่ยเป็นกิ่ง
ใบพืชคักเนาะค่ะ
เนี่ยเป็นกิ่งข้างบนเลยเยอะ มีมอเตอร์ไซค์มาด้วย
เอาเข้าไป
เออมามอเตอร์ไซค์มาเก็บผักหวาน มอเตอร์ไซค์เก็บ ยอดเนาะ
งาม เอาแบกแอร์พะนะ
<laughs> มีเพื่อนมีเพื่อนป่าเขาลำเนาไพร
มันสนุกสนานอีหลีเด้อจะมาบังหาเก็บผักปางสิเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านเฮามันก็สิไปหาง่ายอยู่แต่ทางนี้มันก็สิหายากเพราะหยังเพราะว่า เฮาอยู่กับคนเนาะค่ะถ้าคนทางนี้เขาเจ้าบ่กินกันคนน่ะหมู่ข่อยก็เอิ้นใส่แล้วเจ้า
ก็แล้วแต่ดีแล้วไม่มีใครแย่งไม่มี แบบ
เออ
สวยมากเลยโอ้เยอะเยอะมากเยอะมาก
สวยนะเนี่ยสวยสวย สวยเนี่ยแหละถ้าจอโด
โอ้
ถ้าจอพอเที่ยวเนี่ยพอเลยเออ
ไม่ต้องปีนไม่ต้องอะไรเลยแค่เนี่ยแค่ลำคอ ไอ้นั่นนั่นนั่นผักไอ้นั่นไหมกินกินได้ไหมเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันไม่เยอะนะอุ้ยหนอนก็กำลังมาป้าแผว
เออ เออเออ
แย่งหนอนก่อนแป๊บนึง
ไป
งาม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 โมเจ้า
จริงๆแล้วมันเป็นที่สวนสาธารณะค่ะก็เต็มไปหมดอันนี้เป็นต้นผักหวานทั้งหมดเลย ทั้งหมด เยอะ
ต้นเดียวกันไหมเนี่ย
ตอนนี้ ใบแก่แล้ว
ใบแหลมเนี่ยก็ใช่ใช่ไหมป้าแป๋ว
ใช่หมดเลยใช่หมดเลยแต่ว่ามันแก่แล้วไงมัน ตอนที่ว่ามันแตกใบใหม่ๆอ่ะมันน่ากินตอนนี้เอาผักหวานแบบว่า ไม่ได้ไปแกงแล้วอันนี้เอาไปต้ม
เอาตัวนี้มันทำไม มันเป็น
เป็น แต่ว่ามันไม่งามไงมันไม่ยอดไม่นี่ไง
สีเดียวกัน
เออ มันแตกใบแล้วไง
โอ้ยเสียดายเสียดาย
เออมันแตกใบแล้วมันยัง
เออ
คือมัน
เออ
นั่นแล้วเนี่ย เห็นไหมบางยอดก็นี่ไงสวยๆนี่มุ้ยมุ้ยนี่นี่นี่
เก็บมาจ้ะ
เนี่ยยอดนี่มุ้ย อ่ะ
เก็บมาป้า
เอายอดเก็บไม่ได้นี่
ไหน
นี่ไงนี่ก็ส่องอยู่นี่แหละเออนี่ไงนี่ไงเห็นไหมอ่ะ
โอ้ยหัวฉัน โอ้ย คือกันกับผักหวานบ้านเฮาเลยมาจ้ะ
เนี่ยเออนั่นน่ะตรงแขนอยู่อ่ะนั่นน่ะใช่หมดเลย เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย
แล้วมาเก็บก้อนข่อยแล้วได้หย่อนแล้วมาผ้าข่อยเก็บที่หลังอ่ะพระเจ้าเคยเห็นอยู่บ่
เออ
ว่าส่วนน้องมาเก็บนี่
เนี่ย เยอะแยะ มันเห็นลำต้นไหมมุ้ยมุ้ยมุ้ยดูดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ย
อย่าพาฉันเข้าไปลึกกระเป๋าอยู่ข้างนอก
เนี่ย เนี่ยนั่นน่ะต้นมันเอา
เดี๋ยวฉันเข้าไปเอง
มันเยอะเกินมันเยอะเหลือเกิน
อยู่ข้างนอก
มันเยอะเกิน ตัดเอาเองนั่นมันเยอะเกินเห็นไหมต้นข้างในมันน่ะ นี่มันเห็นไหมเออดึงมาด้วยดึงอันนู้นมาด้วย
นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเจ้านี่ละมันสิจออังสินะคะนี่นอนสิลงแล้วนะ
โอ้โห เออเออเออไอ้นี่หนอนใช่ไหมเดี๋ยวดูดิดูดิ
มันจะมีนอน
ดูหนอนหนอนเนี่ยโอเค
ว้าย
โอเคเห็นละ
คักบ่บาด
ไอ้ นั่นไง
สนุกเลยล่ะค่ะ
แดดแรงด้วยวันนี้ไง มองไม่ค่อย
ได้ใจเลยนอนก็ลง
เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ <laughs> นี่จริงๆแล้วเป็นถนนออกกำลังกายด้วย <laughs> คนมาเดินเล่น
โอ้
เนี่ย
หัวกระสุนเขาลงหัว
อ่ะ
ฉันจะไปรีเซ็ตเองเปลี่ยน
อ่ะอ่ะมาเดินมาเดิน
เบิ่งเบิ่งมูเจ้าเบิ่งดูยอดอวบขนาด ขอเด็ดละเด้อมูเจ้าเด้อ โอ้ยงามงามงาม
นี่ยอดนี้ได้นี่ ทั้งพุ่มอ่ะ
คุณน่ะข้างใต้ก็มี ขอใต้ก่อน ขนาดเก็บมากค่ะ เบิ่งเนี่ย ใบกำลังอวบๆนี่ผักหวานบ้านเฮาเนาะ นี่คล้ายๆใบผักหวานบ้านนะคะ แต่ว่าทางนี้เขาเป็นผักหวานป่าเนาะค่ะ หากินยากเด้อทางนี้เด้อหมู่เจ้า เก็บ ลิลินะคะ
งาม
งามคัก
งามมาก นี่มันมาเก็บต้นนี้
โอ้
ขยับมา
ย ขยับไม่ได้ป้าอันตี
ขยับ นี่ นี่มันเนี่ยมันเยอะดิเอากิ่งอ่ะ
โน้มลงเลยบาทนี่ป้า
เออเออ
ป้าเปียวป้าเปียวมานี่มานี่มานี่สะอ่อนกันนี่
เออ เออ เออ
สะอ่อนแห้ง
เออเออ
อุ้ยอวบอวบอวบหมู่เจ้า
แดดก็แรงนะวันนี้แต่ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่แดดแรง
เออ โอ้ มันอยู่ใต้ห่มแห้งงามเด้อหมู่เจ้าเด้อมองใดมันอยู่กลางแดดมันก็สิบ่ค่อยงามปานใด
อืม อืม อืมข้างล่างข้างล่างอันนี้เอากลุ่มข้างล่างหน่อย
เดี๋ยวเอาหักจนได้อะ
อืมอืม
อ่อนอุบาทอุเบีย เอ้ย มือข้างหนึ่งก็เศร้าหาผักเสียนหมู่เจ้า มือข้างหนึ่งก็หาผักหวาน
ตอนผักป่ากำลังขึ้น
ผักป่าขึ้นเต็มหนึ่ง
โอ้ไปดูต้นใหญ่สิโน้มต้นใหญ่ให้หน่อย
โอ้
นู่นอ่ะ
ไหนอ่ะ
ดู เออไปโน้มต้นใหญ่
โอ้
กิ่งใหญ่ไปทางนู้น
โอ้ เอ้า
อีกต้นหนึ่งโอ้โห
ต้นหนึ่งโอ้โห
ดอกด้วยนะให้ดูดอกดิ
ดอกมันเต็มเลยลองดูพระเจ้านี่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 
เนี่ยดอกเขา
เต็มเลยอะค่ะ
คล้ายๆผักหวานเหมือนกันนะ
เออ
ดอกมันอะ
เบิ่งเนี่ยเก็บเอาแบบคักๆเลยอ่ะนอนบ่ทันได้ลงนะคะ ถ้านอนลง
ไม่ไม่ยัง
คือเซ็ตมากองดองนะคะ
อันนี้ก่อนแล้วก่อนนอน
ใกล้แล้ว ถ้าดอกมันเริ่มออกแล้วแม่นอนสิมาแล้วมุเจ้า
ต้นก็จะคล้ายๆผักหวานนะเนาะต้น
เนี่ยผักเสี้ยนก็มานะคะ
เออ
ผักเสี้ยนก็มา
เอานี้ไหมเนี่ยผักตำแยไหมเนี่ย
ผักตำแยค่อยบอก
มีประโยชน์มากเลยเนี่ย
มันจะกัดค่อยก่อน
อันนี้นี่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 เดี๋ยวนี่เดี๋ยวแนะนำอันนี้ที
อ๋อ
อะไรนะ เออ นี่
นี่คือ
ตีนตุ๊กแก
ตีนตุ๊กแกเด้อจ้านี่ตีนตุ๊กแก
อ่ะ เด็ดมาเด็ดมา
กินได้นะคะนี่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 
เออเนี่ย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 
เนี่ยอ่อนๆนี่กินได้นะคะ กินกับปนกับเจียวด้วยค่ะ
ดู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 
นี่นะคะ
เนี่ย
นี่ เขาอยากจะจับมือเข้าไปพร้อมด้วยค่ะถ้าตีนตุ๊กแกนี่มันจะเป็นจังสี่นะคะ กิน เดี๋ยว กินสิออกเป็นมันๆนะคะ กินเขา จะเหมือนผักโหมนะป้าแป๋ว กินเขาจะเหมือนผักโหมมากๆเลย แต่ว่าค่อยบ่ค่อยสนใจปานใดค่อยสนใจยอดผักหวาน
ผักหวาน
เจ้ายอดผักหวาน
ผักเยอะเยอะผักเยอะ
ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่มาหาเก็บผักหวานแล้วได้ผักหวานอีหลีนะคะ เป็นปีแรกได้ผักหวานอ่ะป้าแป๋วเอาถุงมา
ไม่มานี่ไงไม่มาแถบ
นี่คือบงสีร่องเรานะมันเจ้าก็ต้องเฝ้าเก็บก่อนบร่องโอ้ยงาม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 
มา
ป๊าดหมดเจ้าเบิงเบิงเบิงยอดผักหวาน งามคักงามเนี่ยหมดเจ้าเหลี่ยมยุบยุบเบิงเบิงเบิงต้นมันก็คักเด้งามงามงามเบิง
สาธารณะ
เขียวชอุ่มพุ่มสวัยนะคะ
อ่ะเก็บสักหน่อยไหม
เอาเก็บแม่นบ่เอาโอ้ยหมดเจ้า
สักหน่อย
ปังบ่ปังเป็นจังไดนี่เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยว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 ติดมือติดมือ
ยอดใหญ่ยอดใหญ่
โอ้โหแบบ
ยอดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
คอ
สุดยอดสุดยอดฝ้าวก่อนคนสิมาเบิ่ง
นี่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 ดูดูข้างล่าง
เบิ่งหมู่เจ้า นี่คือปลาดงผักหวานอีหลีเด้อผู้ใดว่าหากินยากนี่ข่อยกระพึ่งมาเห็นกับปีนี้ล่ะ ปีนี้ดกคักกุบารุเบียน้ำบ่หลายนะคะ ปีนี้เบิ่งดู
มันก็
ยอดกำลังแทงออก
คุณไม่มาเฉยๆนี่ไง
เออ ต้นเล็กต้นใหญ่มีเบิดเบิ่งเบิ่งเพื่อนเก็บเอาเนี่ยกำลังพอดีพอดีนะคะ สวยเลย
เต็มเลยเนี่ยทั้งนั้น
แม่นเบิดนี่มาเจ้าต้นน้อยๆนี่นี่รักคืนนี่ถ้าเขาได้ใบโรยลงเนาะค่ะเบิ่งดูนี่แซมเข้ามานะคะ มันก็เดินผ่านไม่ได้อีกอะเนี่ย เห็นไหม หลายแฮงหมู่เจ้า ต้นน้อยบ่ว่า แต่ว่าหากเก็บง่าย หมู่เจ้าเบิ่งดู มีแต่ยอดใหญ่ๆ นั่นน่ะ นี่คือเก็บผักหวานนะคะ ดงผักหวานนี่ลี แต่ว่านี่มันเป็นสวนสาธารณะเนาะค่ะ เขาก็สิขึ้นให้กินอยู่ แต่ว่าหากถ้าถามว่าคนบ้านนี่กินบ่ คนบ้านนี่บ่กินเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ออกมาแล้วเนาะ เข้าไปนี่ก็สิเห็นได้คักนะคะ
หลังห้องสมุด
<laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ก็สิขอโตซ้ำนี่แหล้วเนาะค่ะ ออกมาก็สิมาพ้อเด็กน้อยเล่นอยู่กลางสาธารณะนะคะ มันสิเป็นสนามเด็กเล่นเนาะ เขาก็สิมานั่งเล่นกันเนาะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ ถ้าหากถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวสว่างนำแน่เด้อจ้า
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ได้ส่ำนี่ล่ะค่ะ ก็บ่ได้ว่าหน่อยนะคะ ได้หลายเติบ พาข้าวหนึ่งนะคะ สดโจโก้เลยนะคะ